สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ทีกับพี่อาร์ตรัตน์ ดอทคอม ในช่วงของ Gadget ครับผมวันนี้เราจะมานั่งเมาส์ถึงเรื่องรถไฟฟ้าคันแรกของผมนะฮะที่ไม่ใช่ ev แต่เป็นเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าจาก Ninebot Segway ฮะ คือต้องบอกว่า มันมีเรื่องเล่าสนุกมากๆเลยเพราะว่าผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องจ่ายเงิน สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาท่ามกลางงานจีนที่แบบว่า หมื่นกว่าบาทเนาะ ทำไมถึงได้ซื้อแล้วซื้อมาแล้วผม happy กับมันมากน้อยแค่ไหนครับมามานั่งคุยกัน อันดับแรกต้องบอกกันเลยว่า ตอนแรกที่คิดจะซื้อเนี่ยคือบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาใช้อยู่แต่น่าจะเป็นคนละรุ่นกันแต่เป็น Ninebot นั่นแหละแต่เป็นรุ่นเก่ากว่านี้แกขี่อยู่ปีกว่าเว้ย เห็นขี่กับลูกสาวอยู่ปีกว่าเฮ้ยมันก็ทนดีนี่หว่าแล้วแกก็ขี่แล้วถามว่าเป็นไงบ้างล้มไหมมันยากไหมแกก็บอกว่าเฮ้ยใช้งานโอเคมากๆเราก็เลยไปเอามาลองบ้างนะครับจนเราเกิดคลิปนี้ขึ้นมา ผมใช้เจ้า segwayninebot ตัวนี้เนี่ยมาได้สักสัปดาห์กว่าๆนะครับต้องบอกว่าประทับใจมากตรงที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานจริงๆแล้วผมเองเนี่ยคือมีการไปอู่มีการนัดเจอ เอฟ ซี มีการรับรถมาปั้นนะครับด้วยการจ้างปั้นนะบอกก่อน แล้วก็บางทีเราต้องเอารถไปส่งนั่นส่งนี่โดยเฉพาะที่บีคลีนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยการวิ่งไปวิ่งกลับนะครับก็ไม่ได้รับความสะดวกผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีอะไรที่มันสามารถพับได้เก็บได้นะฮะสามารถใส่ท้ายรถได้เราสามารถขับรถของ เอฟ ซี นั้นไปที่บีคลีนนะครับเพื่อจัดการฟอกบงฟอกเบาะขัดสีแล้วเราก็เปิดท้ายรถครับเอา scooter ออกมาแล้วขี่กลับมาก็สะดวกดีนะครับพอรถเสร็จแล้วก็ขี่ scooter คันนี้ไปที่บีคลีนจากนี้ไปประมาณสองกิโลขี่ไปพับใส่ท้ายรถแล้วขับรถกลับมาบ้านแล้วพูดถึงเรื่องการพับนะครับการพับเนี่ยต้องบอกว่าครับขั้นตอนการพับไม่ยากครับตรง ด้านล่างจะมีสลักนะครับดึงสลักตัวล่าง พลิกลงมานะฮะแล้วมันจะล็อกอีกชั้นหนึ่งก็ดึงสลักอีกทีดึงปลดล็อกพับลงมา นี่เสร็จแล้วก็ดึงแฮนด์ครับอ้อมเบาะนิดนึง ลงมาก็เกี่ยว ตัวรถคันน้ำหนักไม่มากครับผมเองยกสบายมาก แล้วก็จัดการนะครับเอาไปใส่ ท้ายรถได้อย่างสะดวกซึ่งแน่นอนท้ายรถเนี่ย เวลามีเบาะเนี่ยคุณจะต้องมีรถที่มีท้ายเนี่ย อาจจะไม่มีของหรืออาจจะมีของน้อยลงนะฮะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ซื้อมาใช้เหมือนผมแต่ว่าไม่มีเบาะนั้น ยิ่งสบายหายห่วงเพราะว่าอันนิดเดียวนะครับเอาขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้เอาขึ้นคอนโดก็ได้เนี่ยนี่เลขาผมเนี่ย เห็นแล้วก็ยังแบบคันอุ้ยดีจังเลยพี่ปกติเลขาผมเนี่ยเดินไปจนกว่าจะเจอมอเตอร์ไซค์ที่ถนนใหญ่เนี่ยประมาณแปดร้อยกว่าเมตรคือเกือบกิโลก็แหกแล้วนะแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปท้ายซอยทีนี้แกเห็นปุ๊บเฮ้ยสนใจอ่ะเพราะว่าสามารถขี่ไปถึงคอนโดแล้วก็พับเก็บขึ้นลิฟต์เอาขึ้นไปเก็บในห้องคอนโดได้นะครับต่างกับ จักรยานไฟฟ้าที่มันพับไม่ได้ดังนั้นสกูตเตอร์ดีๆที่ขี่บนถนนใหญ่ได้สามารถลุยหลุมลุยฝาท่อได้อย่างปลอดภัยกว่า รวมถึงสามารถพับได้นั้น ผมมองว่าตอบโจทย์หลายๆคนมากกว่า ซึ่งตรงนั้นอาจจะไม่ใช่มุมที่ผมใช้งานนะครับ แต่ว่าแค่ให้ข้อคิดเฉยๆครับ แล้วก็เมื่อกี้เล่าแต่ตอนพับตอนกางลืมให้ดูกางก็ง่ายครับ ก็ปลดตัวล็อกที่เกี่ยวไว้กับตัวล้อหลังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา เนี่ย ขึ้นมาก็เหมือนจะอยู่นะ แล้วก็แค่ใส่ตัวล็อกขึ้นไป เสร็จแล้วครับ แล้วก็ เปิด on ปั๊บ พร้อมใช้งาน อันนี้เนี่ยล้อยางขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวเราเล่าไปขึ้นไปแล้วกัน ตัวล้อยางเนี่ยใหญ่เป็นพิเศษทำให้การขับขี่นั้นมีความมั่นคง ออกถนนใหญ่ถนนขรุขระของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะทางซอยแถวบ้านผมเนี่ยมีร่องท่อน้ำประปา มีฝาท่อน้ำค่อนข้างเยอะ คือตอนแรกๆขับก็เสียว แต่พอเอาเจ้า segwayninebot คันนี้เนี่ยออกไปวิ่งเนี่ยเฮ้ยมันค่อนข้างมั่นคงหลุมบ่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องเสียว่าล้อลงไปซุกแล้วรถมันจะล้มฟาด ผ่านให้รถที่ขับตามหลังมาเหยียบทับเราเกิดอันตรายได้ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างขับง่าย ซึ่งเจ้า Ninebot d สามสิบแปด U เนี่ยต้องบอกว่าระยะการทำการเนี่ยสามสิบกว่ากิโล ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง การชาร์จหนึ่งครั้งใช้ประมาณหกชั่วโมงแล้วมันก็เต็ม ระยะทำการเนี่ยเพียงพอให้ผมขี่จากบ้านเนี่ยไปเซ็นทรัลเวิลด์และขี่กลับมาเนี่ย กำลังพอดี ไม่น่าเชื่อไหมกับคันแค่นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการวิ่งอยู่แถวๆนี้ไปแค่ปากซอยนะฮะไปตลอไปตลาด หรือว่าไปที่บีคลีนที่เราเอารถไปเก็บงานกันบ่อยๆ แล้วก็วิ่งกลับมานั้น เหลือเฟือครับ ส่วนความเร็วสูงสุดเนี่ยจากสเปคประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าจำไม่ผิด แต่เวลาขี่จริงๆเนี่ยผมประคองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ สามารถไล่ไปมากกว่านั้นได้ไหมไล่ได้ แต่เสียวนิดนึงไงเพราะว่าเรายังก็ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับอาทิตย์กว่า แต่ลูกสาวเนี่ยขี่ไปตลงตลาดเนี่ยตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งรถไม่เยอะนะฮะไม่มีความอันตรายใดๆกับเด็กนะฮะแล้วก็คนในซอยผมเนี่ยค่อนข้างขี่ดี เวลาเห็นจักรยานตามข้างถนนจะค่อนข้างขี่ระวังแล้วก็เปิดทางให้ง่าย ดังนั้นไม่ต้องดราม่านะครับ ลูกสาวขี่ไปตลงตลาดไปเซเว่นหน้าปากซอยเนี่ยสะดวกสัมภาษณ์ลูกสาวก็บอกว่าขี่ง่าย มั่นคงกว่าไอ้เจ้าคันที่เคยขี่อยู่ประจำอาจจะด้วยสรีระด้วยน้ำหนักและด้วย build quality ที่มัน segway Ninebot อ่ะคือไม่ต้องพูดเยอะอ่ะคือมันคือเบอร์ต้นๆของโลกอยู่แล้วในการทำสกูตเตอร์ไฟฟ้า ตัวยางตัวล้อต่างๆ นั้นให้ความมั่นคงอ่ะเราจะเล่ายังไงต่อเล่าไปแล้วมางงเอาเล่าวิสัยทำการก่อน <laughs> วิสัยทำการเนี่ยการชาร์จเต็มครั้งหนึ่งเนี่ย ผมวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับระยะในการใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยไปกลับประมาณ ห้าหก โล แล้วก็ผมเองเนี่ยเป็นกรรมการหมู่บ้าน อย่างวันก่อนก็จัดงานฮาโลวีนแล้วก็ขี่รอบหมู่บ้านเลยขี่ตรวจงานคิดดูว่าเขาจัดงานดีไหมขี่ไปประสานงานกับผู้จัดการนิติไปสั่งงานแล้วไปตามงานที่เราสั่งไว้เรียบร้อยไหมขี่ไปหาลูกบ้าน ว่าบ้านที่เล่น trick or treat เขาติดลูกโป่งครบไหมเรียกว่าประมาณ สามสี่ วันชาร์จครั้งหนึ่ง ก็ถือเรียกว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับขี่เสร็จแล้วก็มาชาร์จไว้ชาร์จมาก็เอาออกส่วนเรื่องการชาร์จค้างคืนนั้นสมควรทำไหมอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเกิดเผอิญเสียบแล้วลืมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมมีแต่ตัวตัวมันเองนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ยืนขี่ ยืนขี่ก็โอเคนะฮะ แต่พอขี่ไปขี่มาลูกสาวยืนขี่ลูกสาวบอกไม่ถนัดลูกสาวตัวเล็กแกขี่แล้วแฮนด์มันอยู่สูงก็เลย ไปซื้อเบาะมาเพิ่มพอซื้อเบาะมาเพิ่มแล้วกลายเป็นนั่งขี่เนี่ยบอกเลยครับว่าใครที่เคยยืนขี่เนี่ยพอคุณได้นั่งขี่สกูตเตอร์ของ Ninebot เนี่ยชีวิตเปลี่ยนทันทีฮะผมว่ามัน stable กว่าแล้วก็การเลี้ยวการอะไรเนี่ยผมว่ามันมันหวาดเสียวกว่าการยืนขี่นะอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบเป็นสไตล์ของคนสไตล์ผมยืนขี่แล้วอาจจะไม่มั่นใจอาจจะ balance อาจจะไม่ดีพอถ้าคนอื่นพอนั่งเนี่ยผมว่าขับขี่ได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ไปซื้อตัวเนี่ยสายล็อกนะฮะเวลาขี่ไปตลาดก็ล็อกกระเสาไว้แล้วเดินซื้อของตลาดแล้วก็ขี่กลับ พร้อมทั้งกระเป๋าด้านหน้าของเจ้า Ninebot แล้วก็ตรงรุ่นนะครับยกลำคันนี้เนี่ยออกมีนี่ด้วยนะที่หนีบโทรศัพท์นะฮะสามารถเอาโทรศัพท์มือถือแล้วหนีบได้เพื่อต่อแอปของ Ninebot เข้ากับเจ้า d สามแปด ยู คันนี้แล้วพูดถึงเรื่องแอปต้องบอกเลยว่าแอปของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับใครซื้อมาเนี่ยก็โหลดแอปเปิดเพื่อ activate ตัวเครื่องถ้าซื้อรถมาครั้งแรกแล้วไม่ได้เปิดแอป activate นะฮะมันจะวิ่งจะวิ่งได้แต่ว่าจำกัดความเร็วแต่พอเรา activate ตัวรถด้วยแอปในมือถือของเราแล้วเนี่ยสามารถวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพซึ่งการมีแอปเนี่ยข้อดีคือสามารถมอนิเตอร์ได้ตรวจสอบการทำงานต่างๆของตัวรถได้เช็คแบตเตอรี่เอ่ยเช็คความเร็วเอ่ยรวมไปถึงจะมีโหมดที่เรียกว่าล็อกรถไว้ซึ่งเรียกว่า guard mode guard mode นี่คือเราไม่ต้องปิดหน้าจอนะฮะเราไม่ต้องดับรถเราเปิด guard mode จากในตัวโทรศัพท์มือถือกดพัวเนี่ยรถมันล็อกทุกอย่างคุณไม่สามารถปิดรถหรือไม่สามารถขับขี่ไปได้เรียกว่าเป็นการขโมยนั่นแหละเบื้องต้นสำหรับคนที่จอดแล้วต้องการจะทำอะไรด้วยความรวดเร็วหันหลังไปนู่นไปนี่แล้วกลัวรถหาย ไม่อยากจะคล้องล้อไว้นะฮะเพราะถ้าเกิดอย่างผมเนี่ยคล้องไว้คือเราจะเดินตลาดนานแบบครึ่งชั่วโมงแล้วก็คล้องไว้แต่ถ้าเกิดซื้อของเล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้ guard mode ครับ สะดวกมากก็กด guard mode ไว้แล้วก็หันไปซื้อของแล้วกลับมาแล้วก็ปลด guard mode แล้วก็ขี่ต่อแล้วก็นอกจาก guard mode นอกจากฟีเจอร์ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ดูระยะทางการวิ่งดูรถวิ่งไปแล้วกี่กิโลทั้งหมดตั้งแต่เปิดแอปมาตั้งแต่ซื้อรถมายังมีฟีเจอร์สามารถปรับเปลี่ยนไฟเบรกได้ปกติ default มาเนี่ยเวลาเราเบรกเนี่ยไฟท้ายมันจะขึ้นเป็นแป๊บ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 เราสามารถ enable นะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนโหมดเป็นเบรกแล้วไฟท้าย ติดเหมือนรถยนต์ปกติหรือเราจะเลือกเป็นแบบเป็น flashlight คือเบรกแล้วไฟท้ายกระพริบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งคันนี้ผมตั้งเป็น flash mode นะฮะเวลาขี่ไปแล้วผมว่ารถที่ตามหลังมาจะสังเกตเห็นได้ง่ายกว่าแล้วยังมีโหมด Cruise Control ที่สามารถล็อกความเร็วของตัวเครื่องให้เท่าเดิมตลอดเวลานะครับเหมาะกับเดินทางระยะไกล เราไม่ต้องมานั่งกดคันเร่งแช่ไว้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดจะยกเลิกก็แค่กดคันเร่งอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะตัดกลับมาเป็นความเร็วปกติ แถมด้วย Regenerate Braking ที่เป็นการปั่นไฟกลับเข้ามาให้กับเจ้า Ninebot นะฮะ ผ่านการเบรกหรือผ่านการลงเนิน ซึ่งสามารถเลือกตั้งได้สามโหมดคือ Weak Medium แล้วก็ High เราจะสามารถรู้สึกได้เลยครับจากการลงเนินหรือการเบรกที่รถมันจะฝืดกว่าปกติ ซึ่งจริงๆในแอปสามารถทำอีกได้หลายๆอย่างนะครับ เพื่อนๆลองซื้อมาแล้วก็ไปลองกดเล่นดูครับ แล้วก็ซื้อมาใช้ เจ็ด วันเนี่ยผมอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็เรียกว่าตอนนี้ up to date มากๆกับตัวรถคันนี้ และเห็นคันเล็กๆอย่างนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ากำลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราเห็น top speed ที่ สามสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แต่หลายคนคงกังวลว่าเฮ้ยคนตัวอย่างผมเนี่ยที่ขี่รถแบบนี้นั้น เวลาขึ้นสะพงสะพานขึ้นทางชันนั้น จะลำบากไหมเนี่ย ก็ตอนซื้อผมก็สเปคไม่ได้เช็คนะ แต่พอซื้อเสร็จแล้วมานั่งอ่าน manual เนี่ยแล้วก็ไปนั่งดูยูทูบคนอื่น ซึ่งตัวนี้สามารถขึ้นเนินชันได้ประมาณ สิบ องศา ผมก็ไปลองขี่ ไม่ใช่ลองขี่หรอก เพราะว่าจากหมู่บ้านผมออกไปข้างนอกเนี่ยจะต้องข้ามมีสะพานข้ามคลอง สะพานข้ามคลองกี่องศาไม่รู้ แต่จากที่เห็นใน insert เนี่ยเห็นว่าค่อนข้างชันนะ เวลาขี่จักรยานขึ้นไปเนี่ยมีปวดต้นขา แต่อันนี้เนี่ยขี่ขึ้นไปแบบนิ่มๆ speed อาจจะตกลงบ้างนะครับ แต่ว่าขึ้นไปจนสุดโค้ง แล้วก็ลงสะพานได้อย่างปลอดภัย โดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่บอกเลยว่าใช้แล้วประทับใจมาก ใช้แล้วรู้สึกว่ามีความอยากจะมาป้ายยาต่อให้กับเพื่อนๆที่ยังลังเลในชีวิตว่าเฮ้ยฉันจะควรจะต้องจ่ายเงิน สองสามหมื่นซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้า Ninebot ไหม บอกเลยครับว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้จับมันมาก่อน คุณก็รู้สึกเหมือนผมมาก่อนว่าเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกเลยฉันใช้ของจีนก็ได้ฉันฉันขี่จักรยานฉันไม่ต้องมีก็ได้ แต่พอเป็นเหมือนเหมือนผมเนี่ยพอมันมีแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าโอ้เฮ้ยชีวิตเราง่ายขึ้นชีวิตเราสะดวกมากกว่าเดิมเยอะเราสามารถทำงานในสิ่งที่เราทำปกติได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นเหนื่อยน้อยลงอย่างไม่ว่าอย่างที่เราเล่าไปแล้วให้ฟังอย่างไม่ว่าการตรวจหมู่บ้านการไปตลาดตอนเช้าที่เมื่อก่อนเราต้องขับรถไปวนหาที่จอดซื้อของแล้วขับรถกลับแล้วรถผมเนี่ยตอนเช้าก็ไม่สามารถสตาร์ทแล้วออกได้เลยนะสตาร์ทแล้ว warm ก่อนแล้วเช้าๆเนี่ยคันนี้ลั่นมากนะครับเกรงใจข้างบ้านมากๆก็พอเป็น Ninebot ตัว ดี สามแปด ยู เนี่ยช้ามาก็กด on ปึ๊ดแล้วก็ขี่ไปตลาดเลยซื้อของเสร็จขี่กลับประหยัดเวลาไปเยอะแล้วก็ประหยัดความวุ่นวายในการหาที่จอดรถไปเยอะนะฮะกับการไปตลาดแถวๆบ้านระยะประมาณ สองถึงสาม กิโลไปกลับก็ ห้า หก เจ็ด โลหรือว่าเราจะเอารถไปปั้นเราเอารถไปทิ้งที่ car care เอารถไปทิ้งที่อู่แถวบ้านที่มันไม่ได้ไกลมากแล้วเปิดท้ายหยิบ Ninebot ออกมาขี่กลับบ้านถึงเวลารถเสร็จก็โทรตามรถเสร็จแล้วครับแล้วก็ขี่เจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไปเก็บใส่ท้ายรถแล้วก็กลับบ้านสะดวกสุดๆไปเลยครับผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมนั้น สองสามหมื่น บาทเนี่ยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะพอไปเพื่อนๆได้นะครับส่วนใครสนใจก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะให้ก็แล้วกันได้เผื่อไปกดซื้อออนไลน์หรือไปซื้อตามห้องตามห้างที่ไหนก็มีแหละ Facebook เขาก็คงมีไปดูได้ที่ Facebook เขาเดี๋ยวขึ้นให้กันละกัน ส่วนวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาป้ายยากับ gadget กับรถยนต์กับอะไรหลายๆอย่างนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนวันนี้ผมขอตัวไปหางานมาป้ายยาก่อนไปละสวัสดี บาย